ครับผมแป๊ะนะครับจากเต็นท์เคออโต้คาร์ชลบุรีนะครับวันนี้มารีวิวรถนางฟ้าให้ดูอีกหนึ่งคันนะครับสวยราคาถูกที่สุดในประเทศไทยวันนี้เรามากับแบรนด์ Isuzu MU-X รุ่น 3.0 V 4WD ตัวท็อปสุดเครื่องดีเซลเกียร์ออโต้มือเดียวป้ายแดงปีผลิต 15จด16 ไมล์อยู่ที่ 150,000 กิโลเรามาดูกันครับไม่ต้องเสียเวลากันเลยว่าไอ้รถคันนี้เป็นรถนางฟ้าสวยขนาดไหนครับมาดูครับ รถเป็นสีขาวมุกนะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยขาวๆใสๆนะครับมาพร้อมกับไฟสปอตไลท์และไฟ daylight ตรงนี้ติดตลอดกาลในการสตาร์ทรถนะครับ เช่นกันครับรถสีขาวก็ต้องเป็นหน้ากระจังโครเมียม3ช่องเห็นไหมครับ และข้อสำคัญคือสีโครเมียมตัดกับตัวรถมากสวยนะครับด้านซ้ายล่างของกันชนเนี่ย เป็นสีเทานกพิราบครับตัดกับตัวกันชนบนเลยนะครับสวยงามมากครับ ด้านข้างครับไล่มาครับโป่งล้อใหญ่ๆนิดนึงที่ติดมากับตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะครับมากับล้อแม็กขนาด17ยางปี23ดอกเต็มๆใช้กันยาวๆเลยนะครับ PPV คือรถครอบครัวนั่ง3แถวเพราะฉะนั้นใหญ่มากครับมีคิ้วครับ คิ้วกันศาสตร์ประตูรอบนะครับ แล้วก็มีตัวยึดแหลกด้านบนพร้อมเรียบร้อยนะมือเปิดเป็นโครเมียมทั้งสองข้างนะครับกระจกมองข้างก็เป็นโครเมียมเพื่อตัดกับตัวสีรถนะครับ มีบันไดข้างสีเทาดำเพื่อตัดกับคิ้วด้านหน้าตรงกันชนนะครับ สีเทาดำสวยงามมากครับกระเถิบขึ้นมาจะเห็นเลยว่ามีสครับเพจเรียบร้อยนะครับประตูนะครับฝั่งคนนั่งด้านซ้ายด้านหน้านะครับ ซีลตะเข็บเดิมหมดครับเห็นไหมฮะซีลตะเข็บเดิมหมดนะครับแผงประตูครับ นะฮะด้านบนจะเป็นพลาสติกมาลายไม้แล้วก็เป็นหนังสีเบจไม่มีรอยยับย่นถลอกปอกเปิดใดๆทั้งสิ้นวางแก้วน้ำได้บริเวณนี้นะครับน็อตนะครับประตูไม่มีรอยแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับ เม็ดอาร์คเนี่ย ต้องเท่าไหร่ครับลึก1มิลนะครับห่างกันประมาณ1นิ้วโดยประมาณนะครับอันนี้คือเขาเรียกรถเดิมนะครับ ประตูหลังซ้ายก็เช่นกันนะครับ ซีลตะเข็บเดิมหมดนะครับ เม็ดอาร์คบริเวณนี้เดิมหมดนะครับ บริเวณเม็ดอาร์คนี้เดิมหมดแผงประตูด้านหลังซ้าย ลายไม้ตรงหนังนะครับสีเบจตรงนี้พลาสติกตรงนี้ไม่มีรอยยับย่นถลอกปอกเปิดใดๆทั้งสิ้นนะครับ คันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับ รองรับน้ำมันดีเซลได้ถึง75ลิตรนะครับ 2,000 กว่าบาทเลยจุกันเต็มๆซัดกันยาวๆนะครับ ไล่มาจากด้านบนเลยนะเป็นเสาอากาศชีพฉลามนะครับมีสปอยเลอร์หลังพร้อมเรียบร้อยพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับ มีที่ปัดน้ำฝนหลังพร้อมเรียบร้อยไฟเบรกครับดวงโตๆขาวๆใสๆนะครับ มือจับด้านหลังนะครับ เป็นโครเมียมตัดกับตัวรถเรียบร้อย มีกล้องมองหลังอยู่บริเวณนี้พร้อมเรียบร้อยนะครับ สัญลักษณ์ของ Isuzu นะครับ แล้วก็กันชนหลังก็เช่นกันครับ มีคิ้วตรงบริเวณนี้สีเทาเห็นไหมครับ สวยงามมากนะครับ สัญลักษณ์ของ MU-X และ 4WD อยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่าเป็นรุ่นท็อปสุดขับ 4 ล้อได้เลยนะครับหรือ 2 ล้อก็ได้นะครับ ซีลตะเข็บนะครับ เดิมหมดนะครับ ไม่ว่าด้านซ้ายและด้านขวานะครับ เดิมๆน็อตฝากระโปรงท้ายไม่มีรอยแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซีลตะเข็บบริเวณนี้ก็เห็นว่าเดิมหมดนะครับเม็ดอาร์คบริเวณนี้เห็นไหมครับ เดิมหมดทั้งสองข้าง ถ้าเรามองเข้าไปเราจะเห็นเลยว่ามี 3 แถวนี่คือแถวที่ 3 แถวที่ 3 นั่งก็ได้ พับก็ได้ เดี๋ยวจะเข้าไปพับให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปนั่งให้ดูนะครับ เราพับลาบยาวเพื่อที่จะทุกของยาวๆเข้าไปเลยนะครับ ด้านบริเวณนี้ยังเป็นกล่องใส่ของได้อีกนะครับ ไม่ว่าจะใส่ เครื่องไม้เครื่องมือรองเท้าอุปกรณ์สัมภาระใช้ได้เลยครับ คิ้วกันศาสตร์รอบคันนะครับ เปิดเข้ามาครับ ซีลตะเข็บบริเวณนี้เดิมหมดครับ นะฮะแผงประตูนะครับ ไม่มีรอยถลอกปอกเปิดยับใดๆทั้งสิ้นนะครับเม็ดอาร์คบริเวณนี้เดิมหมดครับผมเม็ดอาร์คบริเวณนี้เดิมหมดครับ ประตูฝั่งคนขับก็เช่นกัน เราสามารถกดล็อกได้จากตรงนี้เห็นไหมครับ เวลาปลดล็อกเอานิ้วล้วงเข้าไปตามช่องครับ ดังสองทีครับปลดล็อกได้เลยนะครับ ไล่มาจากซีลตะเข็บเลยนะครับ เดิมหมดครับ ซีลตะเข็บเดิมหมดนะครับ แผงประตูก็เช่นกัน นะครับพลาสติกบริเวณนี้ไม่มีรอยยับย่นใดๆทั้งสิ้นถลอกใดๆทั้งสิ้นนะครับ ลายไม้บริเวณนี้เลี่ยมๆสวยๆนะครับ หนังบริเวณสีเบจตรงนี้ก็เลี่ยมนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้า center lock ครบหมดนะครับ เห็นไหมฮะ มีลำโพงบริเวณนี้ด้วยนะครับ สติกเกอร์นะครับ ฝากระโปรงหน้า สติกเกอร์ไม่มีรอยแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซีลตะเข็บกระโปรงนะครับ เดิมหมดนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่ได้แกะใดๆทั้งสิ้นทั้งซ้ายและขวานะครับ แก้มนะฮะไม่มีรอยแกะใดๆทั้งสิ้นเห็นไหมครับ อันนี้จะมีแผ่นเพจพร้อมเรียบร้อยนะครับ ไม่มีรอยแกะนะครับ เม็ดอาร์คบริเวณนี้เดิมหมดนะครับคานหน้านี่เดิมๆเลยนะครับ ไล่มาจนถึงแก้มนี้เลยนะครับ และ น็อตยึดฝากระโปรงด้านนี้ก็ไม่มีรอยแกะใดๆทั้งสิ้นครับผม เครื่อง 3,000 ดีเซล เป็นเครื่อง DDI VGS Turbo นะครับ ขับได้ทั้ง 4 ล้อ ขับได้ทั้ง 2 ล้อแรงมากๆครับ เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ ไม่มีรอยถลอกเบาเบิกยับใดๆทั้งสิ้นทั้งฝั่งคน ขับและฝั่งคนนั่งนะครับ โดยฝั่งคนขับนี่จะได้เป็นเบาะไฟฟ้าเลยนะครับ ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมฮะ เป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้เลยนะครับ คันนี้เป็น Isuzu MU-X ปี 15.16 เพราะฉะนั้นต้องเป็นอะไรครับ Push Start แล้วนะครับ เหยียบเบรกครับ กดตรงนี้ครับ สตาร์ทได้เลยครับ เป็นพวงมาลัยระบบ multifunction ไม่มีรอยยับย่นแตกร้าวใดๆทั้งสิ้น จะปรับเกี่ยวกับวิทยุได้ และเชื่อมต่อระบบโทรศัพท์ได้เรียบร้อยนะครับ สติกเกอร์ตัวเนี้ยเดิมๆยังอยู่เลยเห็นไหมครับ เจ้าของรักษามากนะครับ แล้วข้อสำคัญคือเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ไล่มาจากช่องด้านบนตรงนี้เป็นช่องเก็บของนะครับ เปิดออกมาครับ เก็บของได้มากมายครับ กระเถิบลงมานะครับ เป็นจอ LCD เห็นไหมครับ ดูหนังฟังเพลงจากตรงนี้ได้ใส่ CD ได้ เวลาเราใส่เกียร์ถอยนะครับ เห็นไหมฮะ กล้องมองหลังก็จะติดขึ้นมานะฮะ สะดวกสบายครับ ด้านล่างลงมานะครับ จะเป็นแอร์ระบบดิจิตอลนะครับเพราะตัวท็อปเห็นไหมฮะ ไล่ลงมาเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ตัวนี้ ไล่ลงมาข้างล่างนี่เป็นขับระบบ 2 ล้อได้ ขับระบบ 4 ล้อ high ได้ ขับระบบ 4 ล้อ L ได้นะครับ4 low 4 high ได้นะครับ เพราะตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุด วางแก้วน้ำบริเวณนี้ได้ครับ ใส่ของบริเวณนี้ได้ครับ วางของบริเวณนี้ได้อีก 2 จุดนะครับ แล้วตรงนี้อีกครับ นี่ครับ มีช่องใส่ของอีก 2 จุดนะครับ เป็นรถมือเดียวครับ นี่ครับ สมุด service สมุดคู่มือการใช้อยู่ทั้งหมดนะครับ อยู่ทั้งหมดเลยเจ้าของมือเดียวรักษามากครับ คันนี้บอกไว้เลยว่า หากใครสนใจนะ เป็นรุ่นท็อปสุด ตอนออกห้างล้านกว่าบาท ปัจจุบันเราขายในราคาพิเศษครับ ถูกที่สุดในประเทศไทย เพราะว่าเป็นรถนางฟ้า ราคา 568,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ครับผ่อนเดือนละ 11,733 บาทตลอดอายุสัญญา 6 ปีครับ หากใครอยากซื้อเงินสดครับ ซื้อได้เลยราคา 568 ไม่เสียแวตครับ เอาราคานี้จ่ายกันแล้วขับรถออกไปได้เลยครับ เปิดเข้ามาก็จะเป็นเบาะหนังเช่นกันนะครับ ไม่มีรอยยับย่นแตกร้าวใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีที่เท้าแขนครับ นั่งสบายๆครับ เห็นไหมฮะ เบาะด้านหลังของคนนั่งและคนขับเป็นกระเป๋าจิงโจ้ใส่ของได้นะครับ และยังวางแก้วน้ำบริเวณนี้ก็ได้อีกนะครับ ด้านบนนะครับ เป็นช่องแอร์2ช่องเห็นไหมครับ โดยแยกอิสระจากตรงนี้จากท่านหน้าและปรับจากตรงนี้เองได้นะครับ เห็นไหมฮะ มีไฟส่องอ่านหนังสือพร้อมเรียบร้อยแล้วข้อสำคัญครับ อันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดครับ มีจอทีวีครับ จอกลางพร้อมรีโมทเรียบร้อยนะ ทีวีใช้ได้นะ เปิดขึ้นมาขึ้นเลยนะครับ เสียบจากด้านหน้าดูหนังฟังเพลง เป็นจอดูได้เลยนะครับ อันนี้คือเบาะตอนหลังแถวที่3นะครับ ก็เป็นหนังนั่งได้จริงนะครับ แล้วข้อสำคัญคือมีช่องแอร์2ช่องแยกอิสระเห็นไหมครับ มีช่องแอร์2ช่องแยกอิสระ แล้ววางแก้วน้ำได้อีกบริเวณนี้และด้านนี้เช่นกันนะครับ นี่คือรถ PPV รถครอบครัวครับ นั่งสบายมากครับ รถ Isuzu MU-X 3.0 V 4WD ขับเคลื่อน 4 ล้อได้ขับเคลื่อน 2 ล้อได้นะครับ เป็นเครื่องดีเซลรุ่นท็อปสุดเลย ตอนออกห้างล้านกว่าบาทประมาณ1.5 ล้านโดยประมาณนะครับ วันนี้เรามาขายในราคาพิเศษครับ รถสวยนางฟ้าขนาดนี้เราขายในราคา 568,000 บาท 568,000 บาท เครดิตดีครับฟรีดาวน์ได้ครับผ่อนเดือนละ 11,733 บาทตลอดอายุสัญญานะครับ ใครอยากจะซื้อสดไม่ต้องเสีย VAT ครับ ซื้อจากเราได้สบายไม่เสีย VAT ด้วย อยากจะเอารถเก่ามา turn เราให้ราคาสูงครับนำมา turn กับเราได้เรามีบริการตรงนั้น หรือไม่ชอบคันนี้ชอบคันอื่น เราก็มีในโชว์รูมอีกมากมายให้ท่านเลือกนะครับ เข้ามาดูกันครับ สนใจครับ โทรศัพท์หาผมได้เลยครับ เบอร์โทรครับ 0817617922 0817617922 เป็นเบอร์โทรและเบอร์ ID Line พร้อมกันครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามกันไว้ ผมมีรถดีๆ ใหม่ๆ ท่านจะได้ไม่พลาดการติดต่อจากเรานะครับ ใครที่กดแชร์แล้วลูกค้าเข้ามาซื้อรถคันนี้เห็นเพราะแชร์ท่าน ผมมีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทครับ KA Auto Car ของเรานะครับ อยู่ติดกับห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์ดอนหัวฬ่อ ทางจะไปพนัสทางจะไปอมตะชลบุรีนะครับ จากห้างเฉลิมไทยวิ่งมาเนี่ย บนถนนสุขประยูรตรงเราเนี่ย 7 กิโลครับ ถึงเราเลยทันทีครับ หาง่ายครับ พิมพ์มาใน Google Map ก็ได้เลยนะครับ ผมฝากไว้กับรถสวยราคาถูกที่สุดในประเทศกับ Isuzu MU-X ครับผม